สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการย้ายเซฟนะครับจากเวอร์ชัน Legacy เก่าไปสู่เวอร์ชัน Enhanced ใหม่นะครับทั้งโหมดออนไลน์แล้วก็โหมดเนื้อเรื่องเลยนะครับแล้วก็จะมาตอบคำถามด้วยนะครับสำหรับเวอร์ชัน Legacy นะครับเราสามารถลบออกได้หรือเปล่านะครับเพื่อที่จะไปเล่นเวอร์ชัน Enhanced อย่างเดียวนะครับในคลิปนี้มัดรวมทุกอย่างในคลิปเดียวจบเลยนะครับส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับที่มุมขวาผมจะเขียนไว้นะครับว่าตอนนี้เปิดเวอร์ชั่นไหนอยู่ขั้นตอนแรกเราเปิดเวอร์ชัน Enhanced ก่อนเลยนะครับและมันก็จะให้ยืนยันรหัสนะครับแล้วก็ไปยืนยันรหัสเรานะครับมันจะมีเมลส่งมานะมันจะบอกนะว่าไปส่งที่เมลไหนนะครับที่รูปแรกเนาะแล้วเราก็เอารหัสตรงนั้นแหละมาใส่นะครับ และทีนี้เราก็เปิดเกมขึ้นมาเลยนะครับหลังจากได้รหัสแล้วนะครับกดไปที่ข้อสองตรงนี้เนาะแล้วก็เปิดเกมได้เลยนะครับส่วนรหัสเมื่อกี้นะครับก็จะมีชื่ออีเมลบอกเลยนะครับว่าส่งไปที่อีเมลไหนเนาะและถ้ามีโปรแกรมนี้ขึ้นมาให้เรากดติดตั้งไปเลยนะครับก็คือโปรแกรมกันโปรของเวอร์ชันออนไลน์นั่นเองครับก็คือถ้าเรา เล่นโดยการลง mod นะอืมไม่สามารถที่จะเล่นเวอร์ชันออนไลน์ได้นะครับทุกคนนะจะเล่นได้แค่โหมดเนื้อเรื่องนะครับนี่เลยก็เลยมีโปรแกรมนั้นขึ้นมาเนาะพอเราเปิดเกมแล้วนะครับสังเกตที่มุมขวาล่างเลยนะครับมันจะมีคำว่า Join Free Mode นะครับให้เราเข้าไปตรงนั้นแหละทุกคนนะนี่เลยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับพอเราเข้า Join Free Mode แล้วนะครับก็เข้าสู่โหมดออนไลน์นะครับมันจะมี trailer โคตรยาวเลยนะครับแต่โคตรมันเลยแหละนะครับก็นั่งดูไปสักพักนะครับหรือว่าเลือกโหมดออนไลน์แล้วก็กด Enter ไปเลยก็ได้นะครับทุกคนนะนี่เลยแต่ว่าก็แนะนำให้เข้าจอยออนไลน์ก่อนนะแบบ Freedom นะครับพอขึ้นหน้านี้แล้วนะครับเราก็เลือกตัวละครของเราที่สมัครไว้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับแค่ค่า อาร์ พี ที่เยอะกว่านะครับก็เลือกตัวนั้นแหละนะครับแล้วก็กด Enter เข้าไปเลยครับทุกคนนะ แล้วก็กด Enter ยืนยันอีกรอบหนึ่งเนาะมันก็จะเป็นการเอาข้อมูลตรงนั้นแหละนะครับมาใส่เวอร์ชั่นใหม่นะครับนี่เลยเรียบร้อยแล้วครับทุกคนง่ายจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับพอเรากด Enter เข้าไปนะครับมันก็จะโหลดเข้าสู่โหมดออนไลน์นะครับนี่มันก็เอามาทั้งสอง character ของผมเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนนะนี่เลยแล้วก็จะสามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับนี่และการโหลดเกมเข้านั้นรู้สึกว่าเร็วขึ้นนิดหนึ่งนะอืมไม่นิดแหละเยอะมากเลยนะครับเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับนี่เลยแล้วก็จะสามารถที่จะเล่นโหมดออนไลน์ในเวอร์ชัน Enhanced ได้แล้วนะครับนี่ย้ายโอนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ และทีนี้ถ้าเราจะออกจากโหมดนี้นะครับเหมือนจะต้องไปเล่นโหมดเนื้อเรื่องก่อนนะจึงสามารถที่จะออกเกมได้นะครับทุกคนนะนี่เลยก็คือออกจากโหมดออนไลน์ไปโหมดเนื้อเรื่องก่อนนะครับไม่สามารถที่จะออกไปหน้าหลักได้เลยนะครับหรือว่ามีอยู่ก็ไม่รู้นะ พอเราออกมาหน้าหลักได้แล้วนะครับ หรือว่าเปิดเกมมาใหม่นะ ให้เราเลือกไปที่โหมด Story ครับทุกคนนะ ตอนนี้เรายังอยู่ในเวอร์ชัน Enhanced อยู่นะครับ มาทดสอบดูนะว่ามันจะเล่นต่อเลยหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเริ่มใหม่เลยหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาทดลองกันดูนะครับ มันจะมี สาม โหมดให้เลือกนะครับ เลือกที่ด้านบนสุดนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Story Mode นะครับ นี่เลย พอเรากดเข้าไปครับทุกคนนะ คุณพระช่วยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ อืม เหมือนเกมโหลดเร็วขึ้นก็จริงนะครับ แต่มันให้เราเล่นใหม่เลยครับคุณพี่ <laughs> อ่ะ ทีนี้ครับ พอเรามาถึงภารกิจแรกตรงนี้ครับ ให้เรากด อี เอ็กซ์ ซี ออกเลยนะครับ นี่มันจะกดได้ประมาณแถวๆนี้แหละนะ อืม นี่เลย แล้วก็ออกจากเกมไปเลยนะครับ ทุกคนนะ หรือว่าออกไปหน้าเมนูแล้วก็ออกเกมก็ได้นะครับ นี่เลย แล้วทีนี้แล้วก็ปิดเกมเวอร์ชัน Enhanced ไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราเปิดเวอร์ชัน Legacy ขึ้นมาเลยครับทุกคนนะ พอเปิดขึ้นมาครับเลือกอันแรกตรงนี้นะครับ กดตกลงไปนะ อืม พอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ โปรแกรมมันรันขึ้นมา มันจะให้เราติดตั้งโปรแกรมกันโปรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ติดตั้งไปเลยครับ นี่มันจะแยกกันทำเพื่อ <laughs> กด install ไปเลยนะ อืม หลังจากติดตั้งเสร็จครับ ตัวเกมมันก็จะเข้าปกตินั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าใครเข้าแล้วเด้งนะครับ อาจจะต้องลบพวก Neta V ออกนะ หรือว่าพวก mod ออกก่อนนะครับ นี่เลย พอเปิดมาเลือกไปที่ Story Mode เลยครับทุกคนนะ อืม นี่ที่ขวามือล่างนะครับ กดเข้าไปเลย ขวามือล่างลูกพี่ ไอ้ผมเองนี่หว่า กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เข้าโหมด Story Mode ปกตินะ มันก็โหลดเร็วขึ้นนะทุกคนนะ อืม สัมผัสได้เลยนะครับ เพราะว่าปกตินี่ผมไปเข้าห้องน้ำกลับมายังโหลดอยู่นะ <laughs> อ่ะ แล้วเข้ามาในเวอร์ชัน Legacy ครับ กด อี เอส ซี เลยนะครับ เลือกไปที่เกมนะครับ สังเกตดูนะ มันจะมีคำว่า Up Save Game นะครับ Upload Save Game นะครับ นี่เลย อันนี้เซฟของผมทั้งหมดนะ ก็คือตัวเซฟนี้นะครับ มันสามารถโอนไปได้ทีละหนึ่งเซฟนะครับทุกคนนะ ก็คือผมเลือกไปที่ตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่เลย และสังเกตที่มุมขวาล่างครับ มันจะมีหมุนๆนะ รอให้มันหมุนจนจบนะครับทุกคนนะ อืม รอสักพักหนึ่งนะ นี่ พอมันขึ้นมานี่ครับ กด enter นี่กด enter หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้เรากด select ก็คือกด enter ซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าเดิมนะครับ ก็คือให้เราเลือกแค่หนึ่งอันเท่านั้นนะครับ ก็คือโหลดไปได้แค่หนึ่งอันนะ นี่เลย ถ้าผมไม่เอาตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะมาเอาตัว ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะอัปโหลดตัว ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ นี่อันนี้ผมทดสอบให้ดูนะ นี่เลย มันก็จะได้ตัว ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับทุกคนนะ แล้วก็กด Enter นะ เพื่อจะเข้าสู่หน้าหาตัวโหลดนะครับ ทีนี้เราจะเลือกตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับทุกคนนะ เพื่อที่จะให้มันต่างจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะ ผมก็เลือกตัว ห้าสิบห้าจุดสอง ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะตรงกันหรือเปล่านะครับ นี่เลย พอกดไปแล้วครับ ก็รอมันหมุนสักพักหนึ่งนะครับ ถ้ามันได้ก็กด Enter นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเลือกได้แล้วนะครับ มันโหลดได้ทีละหนึ่งอันนะ อย่างที่บอกไปนะครับ ให้เราปิดเกมไปเลยครับทุกคนนะ อืม หลังจากปิดเกมเสร็จครับ ให้เราเปิดเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ นี่ แล้วก็ตอนปิดเกมนะ อย่าลืมนะครับ ให้มันหยุดก่อนนะ อืม รอสักพักหนึ่งก่อนนะครับ นี่ก็เหมือนเกม Steam ทั่วไปนะ ต้องปิดอันนึงก่อนนะ ค่อยเปิดอันใหม่นะครับ นี่เลยเปิดตัวใหม่ขึ้นมาครับ ก็เป็นตัว Enhanced นะครับ ทุกคนนะ อืม <laughs> อ่ะ เปิดขึ้นมาปกติแล้วนะ ตัว Enhanced เนี่ย และสังเกตดูนะ พวกถ้วยอะไรต่างๆมาแล้วครับทุกคนนะ ก็คือเข้าสู่ตัวใหม่เกือบทั้งหมดแล้วแหละนะครับ ไม่ใช่เกือบที่ทั้งหมดเลยแหละที่เราเลือกมานะครับ แล้วก็พอเปิดเกมมาครับ ให้เราเลือกไปที่ Story Mode เลยนะ อืม นี่เลือกไปที่ Story นี่แหละนะ กดเข้าไปแล้วก็กด Enter นะครับทุกคนนะ นี่มันจะทำให้ยากทำไมเนาะ <laughs> และทีนี้มันก็จะบอกเรานะครับว่าคุณได้เซฟนี้มา นี่ไงให้ป่าทุกคน ห้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตัวที่ผมเลือกมาเมื่อกี้แหละนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ตัวอื่นก็กลับไปที่ตัวเกมตัวเดิมนะครับ แล้วก็ค่อยโอนย้ายมาตัวนี้แค่นั้นแหละทุกคนนะ อืม แล้วก็เลือกเอาสักอันนึงนะที่เราเล่นล่าสุดแค่นั้นเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็คือการโหลดเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับว่ามันจะตรงกันหรือเปล่าเนาะ อืม มันก็คือตัวเกมคนละเกมนะทุกคนนะ คนละเวอร์ชั่นเนาะ อืม แต่ว่าแค่ย้ายเซฟมานะครับ นี่ ตอนนี้เราอยู่ในเวอร์ชัน Enhanced ครับ สังเกตดูที่มุมขวาบนนะผมเขียนไว้นะครับ และทีนี้ให้เรา เปิดเกมนะ แล้วก็เลือกไปที่โหลดนะครับ นี่เลย ห้าสิบห้าจุดสอง นี่ไงทุกคนก็คือมันสามารถเอามาได้ทีละอันนะครับ นี่ก็เสียดายเหมือนกันเนาะ มันน่าจะมีปุ่มโหลดจากตรงนี้เนาะ แล้วก็กดโหลดแล้วมาทั้งหมดเลยเนาะ อืม ทำไปนั้นน่าจะง่ายกว่านะครับ เอ่อ ตอนนี้เหมือนเขาให้มาทีละอันแค่นั้นเลยนะครับทุกคนนะ อืม อะไรก็ไม่รู้ว่าทำไมจะทำให้มันยากทำไมเนาะ อืม ก็อยากให้มันกดทีเดียวมาหมดเลยนะครับ ไม่ต้องเลือกอะไรเงี้ยเนาะ เหมือนก๊อปปี้กันมานะครับ นี่ก็ได้แล้วครับทุกคนนะ อืม ในการโหลดนั่นเองครับ นี่ก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ส่วนใครที่ติดขัดตรงไหน เม้นบอกใต้คลิปได้นะครับ นี่ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบนะ แถมให้ครับทุกคนนะ ก็คือ เอ่อมีหลายคนถามมานะครับ ลบตัวเก่าออกได้เปล่านะครับ เพราะว่าจะเล่นแค่ตัว Enhanced ตัวใหม่เนาะคำตอบก็คือได้ครับทุกคนนะ เพราะว่าถ้วยสังเกตดูนะมันมาเท่ากันหมดแล้วนะครับนี่แต่ว่าเราต้องทำตามวิธีผมก่อนนะมันถึงจะมาทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าใครไม่เสียดายก็โหลดแค่ตัว Enhanced มาแค่นั้นแหละทุกคนนะนี่เลยผมจะทดสอบให้ดูนะครับผมจะลบตัว Legacy ออกเลยนะครับร้อยหนึ่งจิกเลยนะครับทุกคนนะนั่งโหลดเหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> แต่ถ้าเน็ตแรงก็แป๊บเดียวเนาะ และทีนี้ผมก็เปิดเวอร์ชัน Enhanced ขึ้นมาครับทุกคนนะ อืม นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับในเกมว่าได้อัพเปล่านะ อืม Enhanced นะครับ เปิดมาแล้วตอนเนี้ย สังเกตที่มุมขวาบนตลอดเลยนะ ว่าผมเปิดเวอร์ชันไหนอยู่เพื่อจะได้ไม่สับสนเนาะ อืม นี่ครับทุกคน เปิดมาแล้วเราก็เลือกไปที่ Story Mode ครับ เฮ้ย ตัวใหม่นี่เจ๋งว่ะ เหมือนตัวเกมนี่ใช้เทคโนโลยีเหมือนกับตัว Red Dead เลยนะครับ เพราะว่าตอนโหลดอะผมจำได้โหลดมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่มันดูทันสมัยขึ้นเนาะ อืม นี่เลย ตอนนี้เราเข้าสู่เกมแล้วครับ อาจจะไม่อยู่บ้านนะครับ นี่ แต่ว่าอยู่ข้างนอกนะครับ แต่เราก็เช็คได้นะครับ โดยการเปิดตัวเซฟขึ้นมานะว่าเราอยู่ในเซฟไหนนะครับ นี่กดโหลดเกมนี่นะทุกคน ห้าสิบห้าจุดสอง นั่นเองครับ นี่อันนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะ สามารถลบได้นะครับคำตอบเนาะโอเคครับ ก็ลองทำกันดูนะครับทุกคนนะสำหรับใครที่ติดขัดตรงไหนก็เม้นบอกใต้คลิปได้นะครับ ถ้าผมรู้ก็เดี๋ยวมาตอบแล้วกันนะครับ นี่ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมนี่เกมสวยขึ้นเยอะเลยนะครับแหมไม่ใช่นะครับทุกคนนะผมเปลี่ยนการ์ดจอใหม่ <laughs> แต่มันก็น่าจะดีขึ้นเลยนะ ทุกคนลองไปเล่นดูนะครับว่าจะแตกต่างกว่าเดิมมากแค่ไหนเนาะ